สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เข้าไงนะครับ ไม่ได้เข้าไงแต่กบนะครับ นี่ครับยืนยันว่า สัตว์ตัวนี้มันก็เข้าไงเหมือนกันครับ นี่ครับ งูอะไรหรือเปล่างูแสงอาทิตย์หรือว่างูปลิงก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นงูแสงอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเอาออกมาดูครับว่ามันเป็นงูงูแสงอาทิตย์หรืองูปลิง อ๋อเป็น เป็นงูปลิงครับ นี่ นี่ครับหัวมันครับ ปกติเขากินนะครับงูนี้ เพราะว่าตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยครับดูครับ ดูครับ งูเข้าง่ายนี่ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวเขาเข้าไปคืนแล้วครับ เปิดเจอคิดว่าไงกบครับ กำลังไข่เลยครับ ครับก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทุกท่านนะครับก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับ วันนี้ก็พามาหากบไงนะครับ ช่องอื่นเขาก็หากบไง กันนานแล้วครับแต่ช่องนี้ แถวบ้านผมน้ำเพิ่งแห้งครับ เพิ่งได้ลงมือวันนี้ครับเป็นวันแรกครับมาดูกันครับว่า เราจะหมานกันหรือเปล่าครับผม หลังจากที่เคลียร์ฟางอยู่นานครับ ตอนนี้เราก็ เจอกบแล้วหนึ่งตัวครับไม่รู้กบอะไรครับกบ <laughs> ลูกกบครับ ใหญ่ ใหญ่ก็เขียดโมนิดนึงครับ เขียดโมบางตัวจะใหญ่กว่านี้ครับผม ครับตัวแรกแหวกหมานครับผมตัวแรกของปีนี้ครับ เต็มถุงเต็มกระสอบเด้อครับ <laughs> ดูครับน่ารักเชียว หลังจากเขี่ยฟางเขี่ยสั่งข้าว เขี่ยตอสั่งไปสักครู่ครับก็มาเจอแล้วครับกบไงตัวแรกของปีครับ นี่ครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับน่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งครับ นำมาแกะไปด้วยกันครับ นี่ครับตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่สองครับเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับผม ตัวนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับเขี่ยฟางมาเห็นรู แบบนี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่น่าจะใช่ครับ เห็นตัวแล้วครับ ใช่จริงๆด้วยครับ นี่ครับกำลังเข้า น้ำยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ คือซีพอได้ปนอยู่ครับวันนี้ ตัวที่สี่ของเราวันนี้นะครับ กบไงครับนี่ไงกบมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ น่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางก่อนครับ นี่ครับ นานี้มีแต่กบไซส์นี้ครับกบน้อยครับ นี่ครับมาเรื่อยๆครับผม ตัวที่สี่แล้วนะครับ ตัวที่ห้าของวันนี้นะครับกบหมอบครับดูครับใหญ่กว่าเขียดโมนิดนึงครับ ที่จริงก็เป็นตัวที่หกนะครับอีกตัวหนึ่งเจอแล้วก็จับไม่ทันครับกระโดดลงน้ำครับ ถ่ายไม่ทันครับถ่ายคนเดียวหาคนเดียวครับผม ครับก็เปลี่ยนบวกครับตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนบวกเป็นคนมองบวกครับช่วงนี้ บวกนี้ก็หาได้ห้าตัวนะครับ เจออยู่หกตัวครับแต่ทำหลุดจับไม่ได้ไปตัวหนึ่งครับผม เปลี่ยนไปดูอีกที่หนึ่งครับผม ไปกันครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอีกนาหนึ่งนะครับ มาเคลียร์อยู่สักพักครับผมมาเจอตรงนี้หนึ่งตัวครับ นี่ครับผม ต้องสังเกตดีๆครับ อันนี้เหมือนกับรอยควายเหยียบครับตัวนี้ อยู่ตรงนี้ครับ มาแกะดูกันครับ นี่ใช่จริงๆด้วยครับ ใสสวยอยู่นะครับ แต้มที่หกแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะได้ไซส์สวยๆขึ้นมาแล้วครับ แต้มที่หกครับลุ้นกันต่อครับผม สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เข้าไงนะครับ ไม่ได้เข้าไงแต่กบนะครับ นี่ครับยืนยันว่า สัตว์ตัวนี้มันก็เข้าไงเหมือนกันครับ นี่ครับ งูอะไรหรือเปล่างูแสงอาทิตย์หรือว่างูปลิงก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นงูแสงอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเอาออกมาดูครับว่ามันเป็นงูงูแสงอาทิตย์หรืองูปลิง อ๋อเป็น เป็นงูปลิงครับ นี่ นี่ครับหัวมันครับ ปกติเขากินนะครับงูนี้ เพราะว่าตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยครับดูครับ ดูครับ งูเข้าง่ายนี่ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวเขาเข้าไปคืนแล้วครับ เปิดเจอคิดว่าไงกบครับ เจองูอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงูแสงอาทิตย์ครับ งูที่แตกครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวนี้เป็นงูแสงอาทิตย์ครับ งูแสงอาทิตย์มันจะพลิ้วกับงูตัว จะพลิ้วกับงูปลิงครับ ถ้าโดนแสงนี่เขาจะวิบวับวิบวับเลยครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตรงนี้ครับกบไงเผลอไปแกะไงมันแล้วครับ ลืมให้ดูครับ นี่ครับอยู่อย่างนี้ครับกบไง ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ